I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh.
ถวายบังคมราชาภูวนาถ บรมราชสมภพคำรบสมัย ไพบูลย์สวัสดิ์ด้วยบุญญาพระทรงชัย ประชาไทยทั่วล่าสดุดี พระเมตตาแผ่ไกลในอาณา ทุทิสาเทิดองค์พระทรงศรี ดับทุกภัยพ้นพสกปกธานี พระบารมีคุ้มเกล้าทุกเหล่าชน พระปรีชาเลิศล้ำหนุนนำชาติ ค้ำจุนลาดเปี่ยมสุขทุกแห่งหน ของแผ่นดินโดยราชธรรมดำริดล น้อมสำนึกเป็นล้นพ้นพระกรุณา เชิญไตรรัตน์อัญชุลีศิรกลาน สองประสานเฉลิมพระชนมพรรษา มิ่งมงคลพรพิพัฒน์กษัตตา เกิดก้องฟ้าสถิตธำรงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสอบสวนกลาง